สวัสดีครับ อี พี แรกวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันวิธีการดูนะครับเหรียญที่ระลึกในงานหล่อรูปหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นยอดนิยมนะครับเหรียญหนึ่งของหลวงปู่คร่ำนะครับ มีการจัดสร้างด้วยกันเนี่ยทั้งหมดสองเนื้อนะครับก็ที่ได้เอามาให้ชมกันในวันนี้นะครับก็คือเนื้อแรกนะครับคือเนื้อเงิน นะครับเนื้อเงิน จำนวนการสร้างเนี่ยนะครับเนื้อเงินเนี่ยไม่ได้ระบุ ชัดเจนนะครับว่ามีจำนวนการสร้างทั้งหมดเท่าไหร่แต่ว่าเป็นที่เข้าใจกันในหมู่ นักสะสมนักเล่นว่าไม่น่าเกินสองร้อยเหรียญ นะครับหายากมากนะครับเนื้อเงิน นะไม่น่าเกินสองร้อยเหรียญ นะครับส่วนอีกเนื้อหนึ่งนะครับก็จะเป็น เนื้อทองแดงรมดำ นะครับเนื้อทองแดงรมดำ นะครับก็จำนวนการสร้างน่าจะอยู่สักราวๆหมื่นเหรียญบวกลบนะครับโดยประมาณ นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นที่นิยมค่อนข้างเป็นที่นิยมเพราะว่านะครับเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ก็เป็นเกจิ ชื่อดังของจังหวัดระยองนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับหลวงปู่คร่ำวัดวังว่าหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่า นะครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมากเป็นต้นนะครับ นะครับทีนี้เรามา ชมวิธีการ ดูนะครับเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกเราดูที่ภาพรวมนะครับของเหรียญ นะครับเบสิกเหรียญพื้นฐานเลยคือผิวต้องเรียบตึงนะครับผิวเหรียญจะเรียบตึง นะครับนี่ครับเรียบตึงมากอันนี้เนื้อเงินเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นกระแสเหรียญเนี่ยวิ่งนะครับเห็นไหมครับด้าน ด้านซ้ายบนนะครับมีเส้นกระแสสาดออกไปนะครับนี่ผิวเหรียญเรียบตึงมากๆนะครับ ด้านขวาก็มีเหมือนกัน นะครับ เส้นผมเส้นหน้าผากเห็นไหมครับคมชัดมากๆนะครับคมชัดมากๆนะครับ คมชัดมากๆ นะครับอ่านี่ครับคมชัดมากๆเลยนะฮะ เส้นผมนี้เป็นเส้นเลยครับ เป็นแท่งเลยนะเส้นผมเป็นแท่งเลยฮะ ใบหูนะครับเห็นไหมครับในซอกหูเนี่ย เส้นไหปลาร้านะครับใน ดวงตานะครับมีความลึกนะครับ มีความลึกนะครับ มีความลึก ตัวหนังสือครับ ชัดเจน นะครับตัวหนังสือเนี่ยนะครับคมชัดเป็นแท่ง นะครับเห็นไหมครับคมชัดเป็นแท่งเลยฮะ นี่ฮะ ดูเส้นผมฮะ นะครับดูในร่องลึกใน ในดวงตานะครับดูขอบตานะครับจะเป็น ร่องนะครับคมๆเลยนะฮะ พลิกมาด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ อ่านะครับ นี่ครับผิวเหรียญนะครับเรียบตึงครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ นะครับ นะครับตัวหนังสือก็เหมือนเดิมครับต้องคมนะครับ เป็นแท่งครับ นะครับรอบข้างนะครับในขอบของเหรียญเนี่ยครับ จะมีเส้นขนแมวนะครับ วิ่งนะครับ กระจาย เป็นแนวขวางนะครับเป็นแนวขวาง กับกับตรงนี้ครับด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบแนววิ่งโค้งลงมานะครับสองฝั่งเห็นไหมครับ เป็นวิ่งโค้งลงมาหูเหรียญนะครับจะปลิ้นนะครับแต่ปลิ้นไม่มาก นะครับขอบนะครับขอบเนี่ยจะตั้งนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเนื้อทองแดง นะครับ เหมือนกันนะครับเบสิกเหรียญพื้นฐานครับ ผิวเหรียญเรียบตึงครับนี่ครับ ตึงเลยครับ นะครับเนื้อทองแดงมีการรมดำก็อาจจะไม่เห็นกระแสเหรียญเท่ากับเนื้อเงินนะฮะ แต่ว่าความคมชัดครับเส้นหน้าผากครับ เส้นหน้าผากเส้นผมครับเห็นไหมครับเป็นแท่งเลยครับ เส้นผมเป็นแท่งเลยฮะ เส้นหน้าผากครับ ดวงตาภายในดวงตามีร่องลึกนะครับ ดวงตาด้านซ้ายเนี่ยจะเห็น เหนือลูกตาครับจะมีเนื้อเกินนะครับอันนี้ ทางเนื้อเงินเมื่อกี้ก็มีนะครับ ในซอกหูใบหูครับนี่ครับตัวหนังสือครับ เป็นแท่งครับ เป็นแท่งชัดเจนนะครับ ลึกๆเลยครับนี่ครับเส้นจีวรนะเป็นริ้วเป็นคมมากครับเส้นไหปลาร้า นะครับ อืมตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเลยฮะเห็นไหมครับ นี่ครับพลิกมาด้านหลังครับ คล้ายกันครับผิวเหรียญต้องเรียบตึงครับนี่ครับตึงเลยครับ นะครับอันนี้เหรียญน่าจะมีการใช้งานบ้างนะครับก็คือเส้นขนแมวด้านข้างเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่ากับเนื้อเงินเมื่อสักครู่แต่ว่าจะเห็นนะครับเหมือนกันก็คือเป็นเส้นนะครับ เป็นคล้ายๆวงเดือนวิ่งอยู่บนขอบนะครับ ด้านบนลงมานะหูเหรียญมีรอยปลิ้นประมาณนี้พอๆกัน นะครับอ่านะครับ ทีนี้มาดูครับ จุดตายเลยครับจุดตายจุดจ่ายตังค์ได้เลยของเหรียญรุ่นนี้นะครับจุดสำคัญเลยนะครับ ให้สังเกตไปอันดับแรกนะครับอันดับแรกให้สังเกตไปที่ดวงตาด้านซ้ายของหลวงปู่นะครับ ดวงตาด้านซ้ายของหลวงปู่เนี่ยครับด้านนี้นะครับ บริเวณ ขอบตานะครับ ด้านที่ติดกับจมูกเนี่ยจะมีเส้นเนื้อเกินนะครับส่องไปเนี่ย เนี่ยครับจะเห็นไหมครับจะมีเส้นเนื้อเกินนะครับ อยู่ประมาณ อยู่ประมาณสามเส้นนะครับ อ่านะครับพอเห็นไหมครับ เดี๋ยวลงกล้องให้นะครับ ฝั่งดวงตาด้านซ้ายที่ติดกับจมูกนะฮะ ลงกล้องแล้วไม่เห็นนะ นี่ฮะ นี่ครับ บริเวณ ข้างลูกตานะครับด้านซ้ายฝั่งที่ ใกล้จมูกนะครับจะมีเส้นเนื้อเกินบางๆนะครับ เส้นแตกอะครับอยู่สามเส้น ครับ ลงกล้องแล้วไม่ชัดนะครับเดี๋ยว ให้ดูตรงนี้ดีกว่าครับขออภัยนะครับคลิปแรกยังเป็นมือใหม่นะฮะ นี่น่าจะเห็นนะครับ อ่าพอเห็นไหมฮะ นี่ครับตรงนี้เลยฮะเห็นไหม จะมีเส้นแตกบางๆนี่ครับสามเส้น นี่ฮะ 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 ลองส่องเข้าไปได้ได้ชมเหรียญจริงเนี่ยลองส่องเอียงส่องทะแยงไปนะเนี่ยครับจะมีเส้นแตกเห็นไหมครับปลาย ปลาย นี่ครับ นี่ฮะ ขอบตรงนี้ครับ ประมาณนี้ฮะอันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ เนื้อทองแดงนะครับก็มีเหมือนกันนะฮะ ทองแดงแต่อันนี้สภาพใช้มาอาจจะมองไม่ค่อยชัดเหมือนเนื้อเงินนะนี่ครับ ให้ดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ อ่า มาแล้วครับ นี่ครับ บริเวณตรงนี้ฮะ นี่ฮะ สามเส้นเล็กๆครับ บางๆมากครับ นี่ฮะ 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 ปลายตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแต่อันนี้เหมือนเส้นจะบางกว่าเนื้อเงินเมื่อนี่ครับ เมื่อ เมื่อสักครู่จะบางกว่า ประมาณ สองถึงสาม เส้นนะครับ ถ้าเห็นนะครับ ถ้าแบบเหรียญไม่ได้ใช้เลยเนี่ยนะครับ เก็บดีๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยครับ สามเส้น อาจจะใช้บ้างอะไรเงี้ย มีโดนบ้างก็อาจจะเห็นประมาณสองเส้นฮะ ตรงมุมนี้เนี่ยครับ นี่ครับ เส้นแตกอยู่ ระหว่างลูกตากับขอบตาด้านนี้นะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งครับ ต่อมานะครับ วิธีดูนะครับ ก็คือดูที่ตัวตัดนะครับ ขอบตัดนะครับ เนี่ยฟันตัดเนี่ยจะเป็นการตัดแบบละเอียดครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเป็นหยาบ ก็จะเห็นรอยตัวตัดนะครับ ตัวตัดใช้ตัวตัดเดียวกันนะครับ ดูได้เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นเหมือนบ้างๆนะครับ บ้างๆเหมือนกันนะครับ เนื้อเงินกับทองแดงเห็นไหมครับ ท่องตรงนี้ครับ บริเวณตรงคำว่าละยองนะ ตรงคำว่ายองออ่างงองูนะครับ เนี่ยครับ คำว่ายองเนี่ยจะเห็นเลยครับ นี่ครับ โอเคนะ จะเหมือนกันเลยครับ จะมีบ้างๆอยู่นะครับ ตัวตัด ถ้าของเก๊เนี่ยนะครับ ถ้าของเก๊เนี่ยฟันตัดเนี่ยจะตัดไม่มีรอย ไม่มีแบบเป็นรอย เอ่อ ขาดครึ่งแบบนี้นะครับ จะตัดไปเต็มใบเนี่ยครับ แล้วก็จะไม่มีเป็นรอยบ้างๆแบบนี้นะครับ จะตัดละเอียดอย่างเดียวเลยนะครับ พอเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เป็นรอยบ้างนะครับ ซูมใกล้ๆครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆอ่า นี่ครับ ตรงคำว่าระยองเห็นไหมครับ นี่ครับ มีรอยเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นรอยบ้าง เป็นรอยเนี่ยครับ ขีดเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขีด ตรงกันเลยครับ เนี่ย สังเกตได้จำได้เลยครับ กรณีถ้าพระไม่ได้เลี่ยมนะครับ ครับ แต่ว่าถ้าเลี่ยมนะครับ จุดจ่ายตังเลยนะครับ ก็ดูในตาอย่างที่บอกไปนะครับ ดูในตาอย่างที่บอกไป จะมีขีดสามเส้น นะครับเนี่ยครับนี่ครับอันนี้จะเห็นเนื้อเงินจะเห็นชัดกว่า นี่ครับสองถึงสามเส้นตรงนี้เป็นเส้นแตกครับเห็นไหมครับ ตรงปลายไม้ตรงนี้นี่ครับอ่าเห็นไหมครับ ระหว่างลูกตามาหาขอบตาจะเป็นเส้นแตกเล็กๆครับ นี่จุดจ่ายตังค์ของเหรียญรุ่นนี้เลย นะครับก็ สำหรับคลิปแรกนะครับก็ยัง มือใหม่นะครับอาจจะกล้องสั่นบ้างนะครับจับโฟกัสไม่นิ่งบ้างอะไรบ้างนะครับก็ขออภัยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพัฒนา ปรับปรุงในครั้งต่อไปนะครับก็ รบกวนช่วยเป็นกำลังใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ในคลิปหน้าเนี่ยก็จะมาทำนะครับวิดีโอ แนะนำวิธีการดูเหรียญรุ่นต่างๆให้กับทุกท่านใหม่อีกครั้งครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ